Standby ก็จะอยู่หน้านี้มันก็จะ ขึ้นอุณหภูมิ ของเดิมที่เรา วัดค้างไว้ นะทีนี้ มันก็จะมีฟังก์ชันในการปรับค่าตามที่เราต้องการนะพอกดปุ่มเซตมันก็จะขึ้น เอฟ หนึ่ง เป็นตัวสลับ ระหว่างองศาเซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะเวลาเรา กดปุ่มลูกศรมันก็จะสลับ นะอันนี้เราก็เลือกเป็นเซลเซียสพอกดกดปุ่มเซตก็จะเป็นฟังก์ชันถัดไปก็คือเป็นตัวโหมด ซึ่งเครื่องนี้ก็จะมี Count Mode มี Surface Mode Body Mode เราก็เลือก Body Mode ย้ายไว้ไม่ได้ไม่ต้องเลือกอื่น กดปุ่มเซตก็ขึ้นถัดไปก็คือ เอฟ สาม อันนี้เป็น อุณหภูมิที่มันจะ alarm ก็คือถ้าอุณหภูมิที่วัดได้เกินอุณหภูมิเท่านี้มันก็จะดัง alarm ขึ้นมา นี้เราก็ตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะนี้เลือกเลื่อนขึ้นลงได้นะแต่เราก็จะตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า พอกด เซตก็จะขึ้นฟังก์ชันถัดไป เอฟ สี่ ก็คือ volume volume เราก็ปรับเลือกดังเบาตามที่เราต้องการ กดเซตก็เป็นฟังก์ชันถัดไปก็คือ เอฟ ห้า ก็คือเป็น backlight on off อันนั้นเราก็เลือกเป็น on ไว้ ฟังก์ชันถัดไปอันนี้ก็คือสลับภาษา ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอื่นๆ แต่เราก็เลือกแค่เป็นภาษาอังกฤษก็พอ นะ อันนี้ฟังก์ชันถัดไป เอฟ เจ็ด อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ใช้นะ ก็แค่นี้พอ